สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้อยากจะมาชวนคุยเร็วๆนะคะ พอดีเมื่อตอนเช้าเพิ่งจบ training ออนไลน์ไปนะคะ แล้วก็มีอยู่ point หนึ่งที่คิดว่าอยากนำมาแบ่งปันกับทุกคนเลยก็คือ สาม ปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เรามีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนนะคะ สังเกตไหมทุกวันนี้เนี่ยความรู้สุขภาพมันเยอะมากเนาะแต่ก็มีน้อยนิดเดียวเองอะที่สามารถยืนพฤติกรรมสุขภาพที่ดีอะไปได้จนเขาประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เขาตั้งใจใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแดงก็เลยอยากจะนำมาแบ่งปันว่าบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าคุณนะขาดองค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งใน สาม องค์ประกอบนี้นะคะ ก็คือความรู้ความเชื่อแล้วก็ความหมายค่ะ คือหลายๆคนสังเกตไหมว่าความรู้สุขภาพอะมีเยอะมากเลยนะ แต่บางคนก็ยังไม่มีและทำให้เขาดูแลสุขภาพผิด เช่น บางคนที่ร้อนในหรือว่ามีไข้อยู่แล้วก็ไม่ทราบว่าเออถั่วเนี่ยมันเพิ่มพลังงานนะมันทำให้เรายิ่งไอยิ่งเจ็บคอได้ เพราะว่าถั่วก็เป็น snack เป็นของว่างอย่างหนึ่งที่ทุกคนก็แบบเพื่อสุขภาพต้องกินนะแบบนี้ใช่ไหมคะแต่ปรากฏกินตอนข้างในร้อนก็ยิ่งร้อนในเป็นต้น เพราะฉะนั้นความรู้สุขภาพถามว่าสำคัญไหมสำคัญนะคะ เราต้องดูแลแต่ถ้าเกิดว่าอ่ะเราเป็นคนที่ความรู้สุขภาพเยอะแล้ว แต่เราก็ยังรู้สึกว่าเราไม่แข็งแรงอยู่ดี อาจจะมาดูหมวดความเชื่อค่ะ ความเชื่อเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ มันเป็นตัว drive พฤติกรรมทุกอย่างเลย อันนี้อยากให้ลองมาสังเกตตัวเอง จริงๆอ่ะความเชื่อมันไม่มีผิดไม่มีถูกเลยนะคะ แต่เป็นคำถามที่ให้เรามาเอ๊ะค่ะว่า เราเชื่อแบบนี้แล้วสุขภาพเราดีขึ้นไหม เช่น บางคนนะคะที่แดงเคยคุยเนี่ยเขาก็มีปัญหาเรื่องระบบย่อยมานานเนี่ยแหละ แล้วสิ่งที่แดงจะได้ยินบ่อยมากก็คือ เขาเป็นโรคกระเพาะมานานมากแล้ว แล้วที่บ้านเนี่ยก็มีประวัติคนเป็นมะเร็งแล้วก็ทำให้เรามีความกลัวคุณหมอนี่จะเป็นหรือเปล่าจะหายหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นความเชื่อในยามที่เราระส่ำระสายแบบนี้แล้วเราอยู่กับความเชื่อนี้มานานนะมันทำให้พฤติกรรมสุขภาพเราอ่ะมันเบนไปทางต้องกินยาหาหมอ ดูแลตัวเองแบบเป็นโรคกระเพาะ มันก็ทำให้เราวนอยู่ในลูปคนเป็นโรคกระเพาะคนเป็นโรคมะเร็งลำไส้ตลอดเวลาค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าความเชื่อในเชิงการดูแลสุขภาพ มันพาให้เรามีสุขภาพดีขึ้น เราทำต่อค่ะ แต่ถ้าความเชื่อสุขภาพของเราอ่ะมันไม่ได้ทำให้เราสุขภาพดีขึ้น เราต้องกลับมาเอะแล้วว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนความเชื่อดีไหมมันยังมีความเชื่ออย่างอื่นอีกไหมที่ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นนะคะ กับสุดท้ายก็คือความหมายค่ะ หลายๆคนเคยถามตัวเองไหมว่าที่เราดูแลสุขภาพไปได้ไม่ถึงตลอดรอดฝั่งหรือสมมติว่าออกกำลังกายไปได้แบบสามวันแล้วก็เลิก หรือว่ากินดีไปได้หนึ่งอาทิตย์แล้วก็เลิกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่รู้หรือเปล่าว่าเหตุผลในการมีสุขภาพดีของเราเนี่ยเรามีไปเพื่ออะไรนะคะ ยกตัวอย่างอย่างแดงเองอย่างเงี้ยแดงก็อยากสุขภาพดีแบบเดินได้ตลอดชีวิตมีสมองปัญญาดี สามารถให้คำปรึกษาคนไข้ได้ เพราะแดงรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นประโยชน์มีความหมายกับชีวิตของแดง มันก็ทำให้เราขี้เกียจนะ แต่เราก็ยังตื่นมาเดินเราตื่นมาออกกำลังกาย หรือว่าเราชอบกินแบบนี้ แต่เราก็กินได้ประมาณนี้แหละไม่งั้นเราจะป่วยนะคะเพราะฉะนั้นลองหาความหมาย หาเป้าหมาย หาเหตุผลที่เราต้องการมีสุขภาพดีที่มัน มันเข้มแข็งเพียงพอค่ะ มันตอบโจทย์ชีวิตเราอะถ้าเกิดเป้าหมายดี ความเชื่อดี ความรู้สุขภาพดี เนี่ยแหละจะทำให้เกิดพฤติกรรมการดูแลสุขภาพที่ยั่งยืนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะคะ หลายคนที่อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันเหมือนยังไม่ครบองค์ประกอบ ทำไมฉันยังรู้สึกว่าฉันยังสุขภาพไม่แข็งแรง ยังทำสิ่งที่ต้องการเพื่อดูแลสุขภาพได้ไม่ดีพอ ลองมาตรวจสอบปัจจัย สาม ปัจจัยนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ลองนำไปสังเกตตัวเองดูค่ะ และกลับมาพบกับแดงได้ใหม่ค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ